เออ คือโดยหลักการใหญ่ของ กลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยเราเนี่ย ประเด็นสำคัญคือการที่เราจะโฟกัสไปที่ตัวทรัพยากรมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ฟาร์มโชคชัยมองโดยตลอดเนี่ยก็คือว่า ถึงแม้บัญชีจะ declare การจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเงินโบนัสก็ดีหรือสวัสดิการต่างๆเป็นค่าใช้จ่ายก็ตามแต่ผมอยากจะใช้หลักการตรงนี้เนี่ย convert กลับไปเป็นว่าทุกครั้งที่เรามีการจ่ายอะไรให้พนักงานเนี่ยเราถือว่าเป็น investment คือลงทุนหรือ invest ในตัวคนคนนั้นเพื่อให้เขาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่ามีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ถ้าเรามองในมิติหรือมุมที่แตกต่าง กว่าที่คนอื่นเขามองตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นคุณค่าของมนุษย์มากขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่เราใช้คำว่าลงทุนไปกับ ในตัวของพนักงานของเราหรือคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานในองค์กรของเราเนี่ยเราถือว่าเป็นการลงทุนในตัวเขาเพราะฉะนั้นทันทีที่คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขาเป็นสินทรัพย์ของบริษัทหรือเขาเป็นสินทรัพย์ขององค์กรเขาก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาปฏิบัติหรือสิ่งที่เขากระทำซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญมากหลักสูตรหลักการอะไรต่างๆที่เราจะจัด ในเชิงสัมมนาที่จะทำให้พนักงานมีความรู้สึกรักและ ศรัทธาต่อองค์กรเนี่ยมันจะไม่ได้ผล ถ้าวัฒนธรรมองค์กรเราไม่ treat คนหรือไม่ treat พนักงานเป็นสินทรัพย์ของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันคือจุดเริ่มต้นของหลักการใหญ่ๆของ ของการพัฒนาคนในองค์กรเราเพราะเรามองเห็นถึงคุณค่าของมนุษย์ว่าเขาเป็นสินทรัพย์ที่เราจะต้องปกปักรักษาหมั่นพัฒนานะครับทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายและมูลค่าตรงนั้นคือสิ่งที่ ตอบแทนบริษัทกลับมา คือความจงรักภักดีความศรัทธาที่เขามีต่อองค์กรของเรา คือถ้าในประสบการณ์ผมเนี่ยปัญหาใหญ่จริงๆมันไม่ค่อยมีเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเราเป็นนายหรือเราเป็นผู้นำ ที่พยายามจะเอาใจใส่แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบว่าเราพยายามจะ ฟัง เราพยายามจะปะติดปะต่อเหตุการณ์ต่างๆและทำให้เขาให้คนในองค์กรของเรามีความรู้สึกว่า ทุกปัญหาของเขาหรือทุกความขัดแย้งที่เขาอาจจะมีในองค์กรนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แก้ไขได้มนุษย์มันก็จะไม่เก็บเอาสิ่งพวกนี้มาเป็นแรงกดดันแล้วก็ ตั้งแง่มุมระหว่างเขากับองค์กร หรือเขากับเพื่อนร่วมงาน หรือเขากับผู้บริหาร เพราะคือคือมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาที่รู้รู้ดีรู้ชอบ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรา treat มนุษย์เป็นเป็น เค พี ไอ อย่างเดียว หรือเป็น performance index ที่เขาเมื่อเขาทำแค่นี้เราต้องให้เขาแค่นี้ ถ้าเขาทำน้อยเราตัดเขา มนุษย์ก็จะวางตัวเป็นอย่างที่บอกเป็นเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่เขา demand incentive ตลอดเวลา แต่ถ้าเรา treat เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขามีความรู้สึกว่าเขามี emotion เขามีความรู้สึก แล้ว treat เขาบนความรู้สึกที่ ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเขามีคุณค่า เขามีความสุขอยู่ในองค์กรนี้ ปัญหาที่เราบอกว่าเป็นปัญหาเยอะๆเนี่ยมันก็จะน้อยเองน้อยลงโดยปริยายมันผมผมคิดว่าอันนี้มันเป็น logic ที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับ